สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องหนูนิปุณพาโชคพารวยค่ะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางลาวสตาร์ลาว VIP แล้วก็ลาวสตาร์ VIP ของวันที่ 23 เดือน 8 2564 มาแบ่งปันค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ ฟังคำเตือนก่อนจ้า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ มาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ วันที่ 22 เดือน 8 2564 นะคะ แอดให้เด่น 3 กับ 7 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 4 กับ 0 วิ่งรูดค่ะ อันนี้แอดขอโทษขออภัยนะคะ จะเลอะหน่อยนะคะ เพื่อนๆจ๋าแอดเขียนผิดค่ะ เอาแนวทางของเอาผลของลาวสามัคคีนะคะ ตอนแรกมาเขียนใส่นะคะ มาดูลาวสตาร์รอบแรกนะคะ จะเป็น 064 นะคะ 064 ตารางกำลังวันของเรามี 0 นะคะ ส่วนตัววิ่งรูดเข้า 0 กับ 4 นะคะ สายวิ่งสายรูดมา 4 กับ 0 ตัวรองนะคะ ส่วน 3 ตัวนะคะ ผลออก 064 แอดให้ 604 เข้า 3 ตัวโต๊ดนะคะเพื่อนๆจ๋า ยินดีกับพี่ๆ FC ด้วยนะคะ ลาวสตาร์รอบแรกแตก 3 ตัวโต๊ดนะคะเพื่อนๆ ผลที่ออก 064 แอดให้ 604 นะคะ ยินดีด้วยนะคะ ส่วน 12 ล่างนะคะ 12 ล่างตารางกำลังวันมี 1 นะคะ มี 2 ค่ะ ส่วนตัวเจาะนะคะ หลุดจ้า ลาว VIP นะคะ ผลที่ออก 552 552 ตารางกำลังวันมี 5 มี 2 นะคะ ส่วนตัวเจาะ 52 เข้า 25 นะคะ ตัวกลับจ้า ล่าง 65 นะคะ ล่าง 65 ตารางกำลังวันมี 5 นะคะ ส่วนตัวเจาะ 65 หลุดค่ะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ลาวสตาร์ VIP ออก 230 แอดให้ 260 ค่ะเพื่อนๆจ๋าตารางกำลังวันมี 2 มี 3 มี 0 นะคะ ในตารางกำลังวันแตก 3 ตัวเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ เอาในตารางกำลังวันเลยค่ะ ลองจับคู่เองเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เดินดีนะคะในตารางกำลังวันค่ะ 230 นะคะ 30 ตัวเจาะหลุดนะคะ เข้าวิ่งรูดนะคะ ชุดเด่น 3 นะคะ 30 หลุดค่ะมี 04 06 48 ล่างนะคะ ตารางกำลังวันมี 8 ค่ะ เข้าชุดวิ่งรูดตัวรองนะคะ 4 นะคะ ส่วนตัวเจาะ เข้า 84 ตัวกลับนะคะ แต่ว่าเข้าตัวเน้นค่ะ สรุปนะคะเมื่อวาน วิ่งรูดนะคะ สายวิ่งสายรูดเข้า 3 แล้วก็ 40 นะคะ ส่วนรอบแรกนะคะลาวสตาร์รอบแรก เข้า 3 ตัวโต๊ดนะคะเพื่อนๆจ๋าแตก 3 ตัวโต๊ดแล้วก็ ลาว VIP เข้า 2552 นะคะ ลาวสตาร์ VIP เข้า 84 ตัวกลับจ้าตัวที่เน้นให้นะคะ ก็สรุปแล้วแตก 3 รอบนะคะเพื่อนๆ ก็ยินดีกับพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ใครที่ตามสูตรนี้นะคะ มาตามต่อของวันที่ 23 กันเลยจ้า ลาวสตาร์ลาว VIP ลาวสตาร์ VIP นะคะ ของวันที่ 23 เดือน 8 2564 ค่ะ 2 ตัวบนล่างนะคะ วันนี้แอดให้เด่น 7 เด่น 3 ตัวรองก็จะเป็น 9 กับ 1 นะคะ วิ่งรูดค่ะ ส่วนตารางกำลังวันนะคะ ก็จะมี 5 9 2 3 8 4 1 7 นะคะ ใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้นะคะ ก็ลองจับคู่ในตารางกำลังวันได้เลยนะคะ ตารางกำลังวันของเรานี่เดินดีนะ บางทีมา 3 ตัว 2 ตัวนะคะเพื่อนๆ บางทีมา 2 รอบเลยนะคะ 3 ตัวนะคะ ก็ลองจับคู่ได้เลยนะคะเพื่อนๆจะเอาตัวเด่นนะคะ ไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบเลยก็ได้นะคะ วันนี้นะคะแอนให้ 3 ตัวก็จะมี 581 359 187 137 นะคะ ส่วน 2 ตัวก็จะมี 59 71 37 82 81 84 69 79 นะคะ 47 57 87 39 ค่ะ ตัวที่ขีดเส้นสีแดงนะคะ คือตัวที่แอดเน้นนะคะเพื่อนๆ จะชุดกันนะคะ ก็จะมี 89 92 83 53 ค่ะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยจ้า ดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆ ไปด้วยจ้า ขอให้เพื่อนๆ โชคดีกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ